เข้ามานะคะท่านผู้ชมถือว่าเป็นห้องนอนที่มีขนาดใหญ่เลยห้องนี้มีขนาดเท่าไหร่คะ
ใช่ครับ สามคูณสี่เมตรครับ
สามคูณสี่เนาะปูกระเบื้องค่ะ
ใช่ครับ ปูกระเบื้องก็เป็นไซส์หกสิบครับ
มีบัวล่าง
ใช่ครับมีบัวล่าง
แล้วก็มีหน้าต่างสองบานใหญ่ๆอย่างนี้เลยที่เราเห็นอยู่เนี่ยคือราคา
ใช่ครับ
เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทพร้อมเหล็กดัดมุ้งลวดด้วยไหมคะ กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับบูมเอ๋รีวิวบ้านค่ะ ทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเรื่องบ้านและช่างผู้รับเหมาดีๆค่ะ วันนี้น้องเอ๋อยู่กับใครนะคะ อยู่จังหวัดอะไรนะคะ เราพูดคุยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรจ๊ะ
ช่างออมครับผม
ช่างออมวันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
อยู่เอ่อจังหวัดสมุทรปราการครับ
จังหวัดสมุทรปราการนะคะ
ครับผม
ช่างออมนะคะเป็นคนนะคะที่สร้างบ้านทั่วประเทศไทยนะ เป็นผลงานอีกหนึ่งผลงานเลยที่เรามาอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการก่อนหน้านี้เราไปที่ไหนกันบ้าง
ครับ ใช่ครับ ก่อนหน้านี้ไปเอ่อสุรินทร์ศรีสะเกษมาฮะ
อ่าเกือบทั่วประเทศไทยแล้วนะ
ใช่ครับ
ถ้าใครที่ต้องการหาช่างดีๆนะคะทำงานเร็วเหมือนหลังนี้เลย
ใช่ครับ
หลังนี้ใช้เวลาก่อสร้างเนี่ยกี่เดือนคะ
เดือนหน่อยๆครับ
เดือนหน่อยๆแล้วงบก่อสร้างเท่าไหร่คะ
ใช่ครับ เจ็ดแสนห้าหมื่นบาทครับ
เจ็ดแสนห้าหมื่นบาท
ใช่ครับ
ด้านในประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ
สองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัวแล้วก็มีระเบียงด้วยครับ
พื้นที่ใช้สอยกี่ตารางเมตรคะ
หกสิบตารางเมตรครับ
หน้ากว้างและลึกเท่าไหร่คะ
หน้ากว้างสิบเมตรลึกเข้าไปหกเมตรครับ
มีการรับประกันงานไหม
รับการโครงสร้างห้าปีรั่วซึมหลังคาสถาปัตย์ทั่วไปหนึ่งปีครับ
โอ้โหท่านผู้ชมเห็นไหมคะงานดีๆผลงานช่างดีๆน้องเอ๋มาแนะนำแล้วนะคะ การันตีได้เลยนะคะช่างออมนี่เลยไปเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยค่ะ
ครับ
ท่านผู้ชมคะบ้านด้านหลังนะคะเป็นบ้านโมเดิร์นนะคะ English Cottage นะคะถ้าใครสนใจติดต่อช่างออมไปสร้างได้ที่เบอร์อะไรคะ
ศูนย์เก้าสี่สี่เก้าสองสามเก้าแปดเก้าครับ
ค่ะวันนี้นะคะน้องเอ๋นะคะต้องขอขอบคุณนะคะ เจ้าของบ้านด้วยที่อนุญาตใจดีให้เราถ่ายทำเพื่อนแบบไอเดียแล้วก็นำเสนอนะคะผลงานของช่างออมนะคะพี่อ้วนนะคะต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะนะคะส่วนหลังนี้นะคะมีฐานรากเป็นอะไรคะ
ฐานรากเป็น footing ครับเมตรคูณเมตรแล้วก็มีตอม่อขึ้นมาเป็นคานคานปูนหนาเอ่อสูงขึ้นมาห้าสิบเซนความความหนายี่สิบเซนครับ
ค่ะหลังคาล่ะคะช่างออม
หลังคาเป็นหลังคา single roof ครับ
หลังคา single roof แต่หลังเนี้ยเป็นหลังที่แปลกมากๆเลยเพราะว่าเรามีครอบให้ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ ใช่ครับก็
พิเศษยังไงคะ
ก็คือว่าอันนี้กันกันน้ำเข้าครับอันนี้จะกันได้ถาวถาวรกว่าครับแน่นอนกว่าครับมันแล้วก็ดูสวยงามด้วยครับ
อืม ดูสวยงามมากขึ้นนะคะนี่ไปค่ะท่านผู้ชม
ใช่ครับ
เรามาดูนะคะมีฟุตบาทรอบบ้านด้วยอันนี้หลังนี้เราเราให้ด้วยไหมคะ
ไม่ได้ให้ครับหลังเนี้ย
เพราะว่าราคาถูกแล้ว
ใช่ครับเพราะว่าราคาถูกแล้ว
เจ็ดแสน ห้าหมื่นบาทเท่านั้นเอง
ใช่ครับเจ้าของตื้อให้ทำเลยครับปกติผมจะไม่รับครับ
เพราะว่าอยู่ในเมืองจัด
ใช่ครับ
รถติด นะคะ
แคบมากครับ
แคบมากเลยเนาะพื้นที่จำกัดนะช่างออมก็มาสร้างให้ตอนนี้นะคะใครที่สนใจเนาะอยากจะหาช่างดีๆสักคนนึงนะคะสร้างบ้านจบเร็วนะคะไม่ว่าพี่ๆจะอยู่จังหวัดอะไรก็แล้วแต่หรืออยู่ต่างประเทศนะคะสนใจก็ติดต่อช่างออมสร้างได้นะคะถึงน้องจะอายุน้อยนะแต่งานดีมากๆเลยแล้วก็มีผลงานลงช่องนะคะบูมเอ๋รีวิวบ้านทุกช่องทางเลยไปรับชมได้เลยพิมพ์ช่างออมก็จะขึ้นทั้งหมดเลยนะคะ ช่างออมคะความสูงของตัวบ้านเนี่ยที่เรายกขึ้นเนี่ยเท่าไหร่คะ
เออประมาณหกสิบเซนครับ
บันไดสามขั้นเนาะ
ใช่ครับจากพื้นดินนะฮะ
จากพื้นดินเลยเนาะ
ใช่ครับ
บางท่านอาจจะมองว่าเตี้ยหรือเปล่าไม่ได้เตี้ยนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ยังไม่มีฟุตบาทเนี่ยก็จะ
ไม่ได้เตี้ยครับ
หกสิบเซน
ใช่ครับ ประมาณหกสิบเซนครับ
แต่พอมีฟุตบาทขึ้นมาอีกประมาณสักสิบเซนก็เลยแบบลดลดลดระยะขึ้นเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะขึ้นมาเลยค่ะสำหรับระเบียงนะคะด้านบนนะคะมีขนาดกว้างและลึกเท่าไหร่คะ
ระเบียงตรงนี้จะมีขนาดความกว้างอ่าเมตรสี่สิบห้าคูณสี่เมตรครับพี่
ใช้กระเบื้องไซส์อะไรคะ
หกสิบคูณหกสิบครับ
กระเบื้อง ลูกค้าเลือกได้ไหมคะ
เลือกได้หมดครับ
เลือกได้หมดเลยฝ้าด้านบนล่ะคะเป็น
ใช่ครับ ฝ้าละ ฝ้าด้านบนก็เป็นฝ้าปกติครับฝ้าฉาบเรียบปกติครับพี่
แล้วด้านนอกล่ะคะฝ้าด้านนอก
ฝ้าด้านนอกเป็นฝ้าระบายอากาศทั้งหลังครับ
เราให้ไฟกริ่งด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็ไฟ แอล อี ดี เนาะ
ใช่ครับ
อีกหนึ่งจุดด้วยกัน
ใช่ครับ
นะคะส่วนหน้าต่างประตูล่ะคะเราให้เป็นอะไรจ๊ะ
หน้าต่างประตูเป็นสั่งตัดครับ
เป็นงานสั่งตัด
ใช่ครับ
เลือกได้ไหมสำหรับแบบพี่อยากได้แบบทึบๆหน่อยอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน
เลือกได้ครับ
อยู่ที่เจ้าของบ้าน
หรือจะจะเอาโล่งๆไม่ไม่เอาไอ้พวกนี้กั้นก็ได้ครับ
ไม่เอาแบบสไตล์แบบมินิมอลก็ได้เหมือนกันโล่งๆทำความสะอาดง่ายอย่างนี้เนาะ
ใช่ได้ครับ ใช่กลมก็ได้ครับ
อ๋อกลมๆอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน
หน้าต่างกลมก็ได้ครับ
อ๋ออยู่ที่แบบของลูกค้าอืมมีซับวงกบด้วยตรงนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทำให้ทำให้อะไรคะตรงนี้เวลาเราทำ
มันจะทำให้มองว่าเออมันสวยแล้วมันจะตัดกับสีตรงนี้ครับแล้วเราจะเก็บงานง่ายตรงเนี้ยที่เราใส่ไป
ค่ะ
ดูสวยดูมีมิติ
มากขึ้นนะคะสีนี้ก็เป็นแบบ
ใช่ครับ
two-tone เนาะเราก็ทำให้ดูแบบมินิมอลมินิมอลเป็นบ้านโมเดิร์นผสมมินิมอลนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เข้ามาด้านในค่ะ หลังนี้นะท่านผู้ชมถือว่าจัดสรรได้ดีลงตัวแล้วสไตล์ไม่เหมือนใครด้วยนะคะเราอยู่ตรงนี้ก็เป็นโซนบริเวณของทางเดินมีตู้คอน sumer ด้วยทางด้านโน้น
ทางเดิน ใช่ครับ
ตู้คอน sumer เราให้ทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
แล้วงานสีอย่างเงี้ยเรามีการรับประกันหรือว่าให้กับลูกค้าเนี่ยเกรดกี่ปีบ้างคะ
อันนี้เป็นสีห้าปีเจ็ดปีครับโฟซิซั่น
โพซิชั่น
แต่ถ้าเกิดอยากได้อ่าสีเกรดสูงกว่านี้ก็ต้องมีส่วนต่าง
เริ่มจากปลั๊กไฟให้อลังการหรูหรามากเลยนะปลั๊กไฟเดี๋ยวเราให้กี่จุดด้วยกันคะ
ใช่ ตรงนี้ก็จะมีสองจุดครับใช้งานตรงนี้สองจุด
แล้วก็ไฟเปิดปิดเนาะ
ใช่ครับแล้วก็สวิตช์ไฟเปิดปิด
แล้วด้านนี้นะคะ
อันนี้ก็จะเป็นห้องห้องนอนหนึ่งครับ
ห้องนอนหนึ่งไปเราไปชมด้านด้านในกันดีกว่า
ใช่ครับ
เข้ามานะคะท่านผู้ชมถือว่าเป็นห้องนอนที่มีขนาดใหญ่เลย
ใช่ครับ
ห้องนี้มีขนาดเท่าไหร่คะ
สามคูณสี่เมตรครับ
สามคูณสี่เนาะปูกระเบื้องค่ะ
ใช่ครับ ปูกระเบื้องก็เป็นไซส์หกสิบครับ
มีบัวล่าง
ใช่ครับมีบัวล่าง
แล้วก็มีหน้าต่างสองบานใหญ่ๆอย่างนี้เลยที่เราเห็นอยู่เนี่ยคือราคา
ใช่ครับ
เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทพร้อมเหล็กดัดมุ้งลวดด้วยไหมคะ
ไม่พร้อมอันนี้เจ้าของบ้านมาติดทีหลังครับ
อ๋อพี่เขามาติดทีหลังเนาะ
ใช่ครับอันนี้ไม่ใช่งานของผมครับ
อืมค่ะแล้วก็มีปลั๊กไฟในห้องใช้สอยกี่จุดด้วยกันคะ
อันนี้มีปลั๊กไฟสามจุดแล้วก็เอ่อมีทิ้งเอ่อสายทีวี
ค่ะมี
ไว้ให้แล้วก็สวิตช์เปิดปิดหนึ่งจุด
ค่ะแล้วส่วนไฟด้านบนนะคะกี่จุดด้วยกัน
ไฟมันก็สามจุดนะครับ
อืมให้สามจุดนะสำหรับโปรโมชั่นตอนนี้ช่างออมถ้าใครที่กำลังดูคลิปอยู่นะคะทางผ่านบูเอรีวิวบ้านแล้วก็รู้ว่าทางเพจน้องออมเนี่ย
ครับ
ให้อะไรพิเศษกับ เอฟ ซี บ้างตอนนี้
ก็ ที่คิดไว้ก็กะจะแถมตู้เย็น หนึ่งหลังต่อหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งบ้านต่อหนึ่งหนึ่งหนึ่งตู้เย็นต่อหนึ่งบ้านนะครับต่อหนึ่งหลังครับ
อืมโปรโมชั่นตอนนี้นะ
ใช่ครับ
ได้ตู้เย็นด้วยท่านผู้ชมบอกเลยว่าของแถมคือของแถมแล้วช่างออมเนี่ยพูดจริงทำจริงเห็นอย่างนี้นะเป็นคนพูดตรงๆทำจริงๆนะคะมีความจริงใจสูงมากๆเลยให้กับลูกค้าอยากให้ลูกค้าได้บ้านดีๆนะคะ
ใช่ ใช่ครับ
สำหรับตรงนี้เป็นบริเวณของโซนนั่งเล่น
ใช่ครับอันนี้เป็นโซนนั่งเล่น
ค่ะมีขนาดเท่าไหร่คะบล็อกนี้
อันนี้ก็จะมีความกว้างขนาดประมาณสามเมตรคูณสี่ครับ
ปลั๊กอะปลั๊กไฟใช้สอยแล้วคะ
ห้องนี้จะมีเอ่อ สี่จุดครับพี่
สี่จุดด้วยกันนะคะส่วนไฟก็ให้แบบเยอะมาก
ใช่ครับ ไฟใช่ครับไฟก็จะมีสี่จุดครับ
ไฟแบบให้เยอะมากท่านผู้ชมบอกเลยนะคะงานช่างออมนะคะมีบัวล่างทั้งหมดเลยมีหน้าต่างบานใหญ่ๆอย่างนี้นะคะอีกหนึ่งบานด้วยกันถ้าใครต้องการแบบมินิมอลกลมๆอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ได้ครับ
ปลั๊กไฟใช้สอยทุกอย่างครบมากๆเลยนะคะตรงด้านนี้ส่วนทางด้านนี้นะคะจะเป็นอีกโซนหนึ่งนะคะเป็นของห้องครัว
ใช่ครับ
เจ็ดแสนห้าหมื่นบาทให้ห้องครัวหรูๆอย่างนี้เลย
ใช่ครับ
มีอะไรให้เขาบ้างอะอธิบายสิคะ
ก็ มีบานซิงค์แล้วก็มีอ่าง ล้างจานสองหลุม
ค่ะ
ก่อเคาน์เตอร์ให้มีปลั๊กไฟใช้ใช้งานหน้าต่างหนึ่งบาน
หน้าต่างหนึ่งบานแล้วก็จะมีปูกระเบื้องให้ด้วย
บูกระเบื้องกันกันเปื้อนให้หกสิบเซน
คุ้มมากท่านผู้ชมหนูบอกเลยว่าคุ้มสุดๆนะเพราะว่าอะไรงานของช่างออมเนี่ยลูกค้าไม่ต้องมีสายสเปะสปะไม่มาขอแบบ พี่จ่ายผมอีกหมื่นนึงนะผมจะทำบานซิงค์ให้หรืออะไรให้คืองานเขาจบจริงๆนะคะแล้วก็มี
ใช่ครับ
ผลงานให้ชมเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับห้องนอนที่สอง
ห้องนอนที่สองนี่มีขนาดสามคูณสามเมตรครับ
ค่ะช่างออมถามหน่อยอย่างหลังเนี้ยไม่เหมือนใครเลยอะสไตล์การออกแบบดีไซน์อย่างเงี้ยใครเป็นคนออกแบบคะ
ใช่ เจ้าของบ้านเป็นคนออกแบบ
ทั้งหมดเลย
ใช่ครับทั้งหมดเลย
เพราะปกติเราจะเห็นแบบประตูอยู่ทางด้านโน้นเนาะแต่พี่เขาทำประตูอีกฝั่งหนึ่ง
ใช่ครับ ก็ทำตามความสะดวกของเจ้าของบ้านนะฮะทำความต้องการของเจ้าของบ้าน
ค่ะแล้วทางด้านนี้นะคะ
ขณะนี้ก็เป็นห้องน้ำครับ
ทำไมใหญ่ขนาดนี้คะ
เอ่อ ที่แรกห้องน้ำจะจะจะสั้นแค่นี้พี่แล้วคราวนี้เจ้าของเขาต่อเพิ่มไปให้สุดเลย
จ้ะ
มันก็จะเป็นขนาดเอ่อเมตรหกเมตรหกสิบคูณสามเมตรตรงเนี้ยนะพี่
เข้ามาท่านผู้ชม ดูดิดูความอลังการของห้องน้ำนะคะ
ใช่ครับ
ยิ่งเราใช้กระเบื้องที่ใหญ่จะทำให้ห้องน้ำดูหรูหรามากขึ้น
ใช่
นะคะแล้วก็มีการปูกระเบื้องสุดถึงฝ้ากันเลยทีเดียว
ใช่ครับ
ที่เราเห็นอยู่ได้ทั้งหมดแบบนี้เลยเหรอช่างออม
ได้ทั้งหมดอะ
อ่างได้แบบนี้
อ่างได้แบบนี้เอ่อชักโครกได้แบบนี้สายชำระฝักบัวเครื่องทำน้ำอุ่นแบบนี้ แล้วก็พวกกระจก
เครื่องน้ำอุ่นเราแถมให้ด้วยเหรอ
แถมครับ
เจ็ดแสนห้าหมื่นบาทให้เครื่องน้ำอุ่นด้วย
แถมทุกหลังฮะ
ห้องน้ำหรูขนาดนี้เลย
ครับ
โอ้โหท่านผู้ชมคะดูดินะคะสำหรับงานเนาะอ่ะขอสรุปอีกสักครั้งหนึ่งนะคะสำหรับหลังนี้มีงบก่อสร้างเท่าไหร่แล้วก็มีการรับประกันยังไงบ้างคะ
หลังนี้งบก่อสร้างเจ็ดแสนห้าหมื่นบาทครับพี่ไม่มีอะไรเพิ่มเติมเอ่อแล้วก็ระยะเวลาก่อสร้างก็เดือนได้หน่อย
อืมเดือนหน่อยๆนะคะ
ใช่ครับ
ถ้าใครสนใจติดต่อสร้างบ้านกับช่างออม
ติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์เก้าสี่สี่เก้าสองสามเก้าแปดเก้าครับ
ค่ะวันนี้นะคะน้องเอ๋นะคะกับช่างออมนะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะใครที่ชื่นชอบนะคะผลงานก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ